สวัสดีครับ SAYUN-SOUND Channel ครับวันนี้ กำลังจะมาแบกตู้ ขึ้นรถครับผมอาจารย์ตาลครับผม อาจารย์ตาลกำลังจะมาแบกตู้ ขึ้นรถครับผมมาดูอาจารย์ตาลแบกตู้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ตาล
เจริญพร
เอาตู้ไปไหนครับ
ไปขาย
ไปขาย อาจารย์ตาลแบกโชว์หน่อยครับสักใบครับ
โอ้ยพกมาจะหาหมออย่างนี้ที่ไม่ได้แบกอยู่
ไปยังคือไปหาหมอ
ก็เริ่มคนบ่ตื่นตัว
<laughs> ยังตัวว่าตื่นตัว เรามาดูอาจารย์ตาลแบกตู้โชว์ครับ แบกโชว์เลยอาจารย์ตาล มันสิเบิดบ่บ่ล่ะ มันมันง่ายกันจัดเบิดกันจัดจังไดบ่เบิดนี่เอาให้จังได
ว่างปิดท้ายครับ
นี่ครับกำลังแบกตู้ครับทีมงานอาจารย์ตาล เน็ตเอดอน เน็ตเอดอนนะครับ นะครับอาจารย์ต้องโคตรช้า นี่
นี่จะตู่สิบสอง ที่ผมก็ที่บ้านเนี่ย
ถ้าเรียนมาเบิดนี่แสดงรางวัล ชนะเลิศ <laughs> เมียนของแบบ ที่แคบให้กว้างได้ <laughs> ที่กว้างให้แคบได้ แล้วก็กำลังเอาตู้ขึ้นไปใส่รถแห่ครับ ครับทีมงานอุบล SAYUN-SOUND ครับ แบกสบายสบายมากครับตู้เบาๆ อาจารย์ตาลเราแข็งแรงนี่เว้ย เบิ่งสันเราครับสันเราซ้ำกล้วยครับ หมดไม่หมดครับมาดูกันครับ ว่ามันจะหมดไหมครับ
เปิดบ่ล่ะ
นี่ ทีมงานอาจารย์ตาลครับ วรเดช หมดไม่หมดครับมาถ่ายกันครับอีกสองตู้ครับหมดหรือเปล่า <laughs> สู้ๆนะ
มีประตูเดี๋ยวจะมันเนี่ย
แม่นเลยครับ
แกงอยู่เฮ็ด
เออแกงมากินนะ นี่ครับรถแห่ครับรถคันนี้จะไปทำรถแห่คันที่สองครับ อ่าจะไปเอาตัวถังออกครับ ที่อู่สุพัฒน์ซาวครับผม ครับ ก็กดอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจครับแล้ว เอาคลิปใหม่ๆมาให้ดูครับขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับ